และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เคารพธงชาติทั้งหมดตรง
นักเรียนพนมมือขึ้นเตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระพร้อมกันค่ะ สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้ในพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ไหว้ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรม เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม ไหว้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามา มิ ข้าพเจ้า นอบน้อมพระสงฆ์ ไหว้ นักเรียนกล่าวคำแผ่เมตตาพร้อมกันค่ะ
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่ ได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
นักเรียนทั้งหมดตรงกล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกันค่ะ พวกเราคือคนไทย อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะเรามีชาติ มีศาสนา มีพระมหากษัตริย์ ซึ่งบรรพบุรุษของเราเอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ เราต้องบำรุงศาสนา เราต้องรักษาพระมหากษัตริย์ เรานักเรียนจะต้องประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น เรานักเรียนจะต้องไม่ทำตนให้เป็นที่เดือดร้อนต่อตนเองและผู้อื่น
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูปฏิบัติ
การนั่งสมาธินะคะ เตรียมความพร้อมค่ะ ตั้งตัวตรง นิ่ง
สวัสดีค่ะ ทั้งหมด ตรง ยืดตัวขึ้น คำว่ายืดตัว คือลำตัว ช่วงเอวเราขึ้นมา ตรง ศอกวางอยู่ตรงขาเรา แล้วเราจะตรง วันนี้เราจะทำความดีกันอีกครั้งค่ะ เราสะสมไปทุกวันทุกวัน ความดีก็จะติดตัวเราไปตลอดชีวิต ถ้านักเรียนฝึกได้แบบนี้ เห็นไหมคะ เราจะเป็นคนดี ยืดตัวขึ้น อย่ามองใคร อย่าคุยกับใคร ไม่ต้องสนใจคนอื่น สนใจตัวเราก่อน ยืดตัวขึ้น พร้อม มือ มือ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือ มือ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบตักตบไหล่ต ตบมือตบมือ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ ตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สามครั้ง ยืดตัวขึ้น เชิญค่ะคุณครู
พนมมือขึ้น เตรียมกล่าวคำอธิษฐาน ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ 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 ค่อยๆหลับตา ยืดตัวขึ้น วางมือขวาทับมือซ้ายไว้ที่หน้าตัก ผ่อนคลาย นิ่ง ไม่คุยนะคะ ทำตัวให้สบาย หลับตา จัดตัวเองไม่ต้องไปมองคนอื่น ผ่อนคลาย พุทโธ พุทโธ เพื่อนกำลังทำความดี ถ้าใครชวนเพื่อนคุยหรือเล่น คนนั้นสร้างบาปให้กับตัวเอง ไม่ต้องมองคนอื่นนะคะ จัดตัวเองให้นิ่ง บริกรรมไปเรื่อยๆลูก พุทโธ ใจนึกถึงเรื่องอื่น ดึงใจมาเป็นหนึ่งเดียว หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ คิดอยู่เรื่องเดียว คือบริกรรมคำว่า พุทโธ พุทโธ คนที่คุยกันหยุดคุยด้วยนะคะ ขณะนี้เราสะสมบุญให้กับตัวนักเรียนเอง สร้างพลังจิตอันยิ่งใหญ่ให้กับตัวเรา หยุดตัวเองให้ได้ อย่าไปชวนเพื่อนคุย พุทโธ พุทโธ บริกรรมไปเรื่อยๆนะลูก หยุดตัวเองนะคะ อย่าไปวอกแวก ชวนคนอื่นคุย ผ่อนคลาย นิ่ง หลับตาค่ะ ครูยืนมองอยู่ตรงนี้รู้นะคะ ใครมีพฤติกรรมอย่างไร แต่ไม่เดินไปหาเฉยๆ เห็นอยู่นะคะ ใครคุยกัน ใครหยอกกัน เห็นหมดเลยค่ะ การทำความดีบางทีมันทำยากนะลูก แต่ถ้าเราฝึกให้เป็นนิสัยก็จะง่ายสบาย พนมมือ เตรียมกล่าวคำแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัทธาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพ อยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด สาธุ อนุโมทามิ ขอให้ผลบุญกุศลที่นักเรียนทำในวันนี้จงบังเกิดกับนักเรียนและญาติทุกๆคนพร้อมด้วยความดีที่นักเรียนสร้างสมทุกวันมอบแด่คุณครูทุกท่านที่มีความเมตตากับนักเรียนนะคะกล่าวคำสาธุพร้อมกันค่ะ อนุโมทามินะคะบุญกุศลนี้เห็นทันตาค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้า